ชอบไม่จัดประหยัดไว้ก่อนค่ะ ปีนี้นะคะคือปีแห่งการไม่ซื้อหรือว่า No Buy สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เป็น challenge มาแรงนะคะของกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะกำลังฮิตมากๆในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ จด list เลยค่ะว่าปีนี้ตั้งใจเลยว่าจะไม่ซื้ออะไรบ้าง แทนที่การตั้งเป้าว่าปีนี้อยากได้อะไรนั่นเองนะคะ คือเน้นว่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าที่จำเป็น ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยแล้วนะคะ โดยเฉพาะในอเมริกาแล้วก็แคนาดาค่ะ ที่คนส่วนใหญ่เองเห็นด้วยนะคะ ออกมารณรงค์แคมเปญนี้กันใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าชีวิตของคนอเมริกันเองอยู่ภายใต้ความเสี่ยงของนโยบายจากโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะคะ ที่บอกได้เลยว่าความแน่นอนก็คือไม่มีอะไรที่แน่นอนค่ะ แคมเปญ No Buy สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในเทรนด์ฮิตตอนนี้เลยนะคะ ที่เหล่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในอเมริกากำลังทำ challenge กันอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ โดยเฉพาะใน TikTok นะคะ นับว่าเป็นการแสดงออกถึงความไม่มั่นใจในปากท้องของตัวเองของคนอเมริกันในตอนนี้ค่ะ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตนะอยู่ภายใต้เงาของผู้นำที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะเพิ่งเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแต่ก็มีสไตล์การทำงานนะคะที่รวดเร็วแล้วก็มีท่าทีที่แข็งกร้าวด้วยค่ะ กับจุดยืนชัดเจนนะคะ Make America Great Again America First ผลประโยชน์ของคนอเมริกันต้องมาก่อนค่ะ แล้วก็เดินหน้านะคะ ทั้งการลดและขึ้นภาษี การแก้กฎระเบียบ ปรับโครงสร้างระบบราชการ ส่งเสริมการผลิตพลังงานในประเทศ ใช้มาตรการในการปกป้องทางการค้า ปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ แต่ดูเหมือนว่านโยบายหรือว่าการกระทำของเขาค่ะ กลับมีแรงเหวี่ยง หรือว่าผลกระทบทางลบกับคนในสหรัฐด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเช่นข้าวของในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะกำลังจะแพงขึ้น หรือว่าเงินเฟ้อค่ะกำลังจะสูงขึ้น จากการเดินหน้าตั้งกำแพงภาษี รีดภาษีนำเข้านะคะกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างแคนาดาและก็เม็กซิโก แม้ว่าจะมีการเจรจาต่อรองยืดเวลาออกไปแล้วบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าสินค้านะคะกว่าครึ่งหนึ่งในสหรัฐค่ะ โดยเฉพาะผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ต่างก็ถูกนำเข้าจากเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อมีการตั้งกำแพงภาษีมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะดันให้สินค้าอุปโภคบริโภคนั้นแพงขึ้นทันทีเลยค่ะ เหมือนกับการขึ้นภาษีนำเข้าไปยังจีนที่เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็โดนโต้กลับทันทีโดยการขึ้นภาษีทั้งถ่านหิน แอล พี จี น้ำมันดิบนะคะ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีกลุ่มของสินค้าขนาดเล็กนะคะ พวกของใช้จิปาถะราคาถูกที่มาจากจีนค่ะ คนอเมริกาเนี่ยเขาก็นิยมนะคะสั่งซื้อโดยตรงจากจีนผ่านพวกอีคอมเมิร์ซค่ะ ก็มีสัญญาณมีท่าทีแล้วนะคะว่าจะโดนระงับหรือว่ายกเลิกการละเว้นการจัดเก็บภาษีไปด้วยค่ะ ทำให้คนสหรัฐเองนะคะก็ต้องสั่งของแพงขึ้น ทั้งจากภาษีหรือว่าการสั่งของที่ผลิตในประเทศตัวเองก็จะแพงขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะนโยบายการผลักดันผู้อพยพคนเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายกลับประเทศค่ะ เรื่องนี้นะคะมีผลโดยตรงต่อตลาดแรงงานในประเทศสหรัฐด้วยค่ะ เป็นการดันทำให้ค่าแรงค่าจ้างเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็อาจจะไปกดดันเงินเฟ้อได้ด้วยนะคะ สอดคล้องกับข้อมูลจากทางสมาคมอุตสาหกรรมแห่งชาติของสหรัฐค่ะ ที่ออกมาเตือนนะคะว่ากำแพงภาษีนี้ทำร้ายห่วงโซ่อุปทาน ลดความสามารถการแข่งขันของอุตสาหกรรมโรงงานขนาดกลางกับเล็กรับผลกระทบหนักค่ะ ทำร้ายแรงงานอเมริกันหลายล้านคนนะคะ แล้วก็จะไม่เพิ่มการจ้างงานได้ตามที่ทรัมป์เนี่ยคาดหวังเอาไว้ค่ะ ตรงกันข้ามเลยนะคะ คนอเมริกันเนี่ยเสี่ยงจะตกงานด้วยซ้ำไป ชิ้นส่วนที่นำเข้าก็เพิ่มต้นทุนสินค้าให้แพงกว่าเดิมด้วย แล้วก็จะเกิดผลกระทบนะคะเป็นลูกโซ่ที่ร้ายแรงเลยค่ะ แม้กระทั่งเรื่องของนโยบายการเงินด้วยนะคะ แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นจะออกมาส่งสัญญาณกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะคะต้องลดดอกเบี้ย แต่ว่าถ้าหากเงินเฟ้อมันสูงขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลต่อทิศทางดอกเบี้ยขาลงได้นะคะ นักวิเคราะห์เนี่ยต่างก็มองค่ะ ว่าอาจทำให้แผนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั้น อาจจะลงได้ไม่ลึกเท่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เช่นเดียวกับทางสถาบันเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศปีเตอร์สันนะคะ ยังเคยออกมาเตือนเลยนะคะว่าข้อเสนอภาษีนำเข้าของทรัมป์นั้นอาจทำให้ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนของคนอเมริกันทั่วไปเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นนะคะกว่า สองพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นค่ะ ปรากฏการณ์ No Buy สองพันยี่สิบห้า เป็นสิ่งที่คนอเมริกันเนี่ยต้องทำนะเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นค่ะ เพราะว่านับตั้งแต่สมัยโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกเองก็เผชิญกับความบอบช้ำอย่างหนักนะคะสหรัฐเองก็เช่นกันค่ะ มีรายงานเลยนะคะว่าคนอเมริกันเนี่ยเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ เจอปัญหาทั้งเรื่องของหนี้ที่ท่วมหัวนะคะ ยอดการใช้บัตรเครดิตสูงขึ้น เงินก็หมุนไม่ทันค่ะ เงินออมเงินเก็บนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่เหลือแล้วด้วยค่ะ คนอเมริกันกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีเงินเก็บแล้วนะคะ จึงต้องใช้การรูดหรือว่ายืมจากบัตรเครดิตเท่านั้นค่ะ เอามาใช้จ่ายนะ เสริมสภาพคล่องในชีวิตค่ะ ทั้งจ่ายค่าบ้านค่ะ รถหนี้การศึกษา ซึ่งธนาคารกลางนิวยอร์กนะคะ รายงานเรื่องของหนี้ครัวเรือนเมื่อไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ ไปเจอว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ มีสะสมกว่า สิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่ามากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านล้านบาทเลยค่ะ ขณะที่ยอดในการใช้จ่ายบัตรเครดิตเองก็พุ่งสูงสุดนะคะ ในรอบกว่า ยี่สิบ ปีเลยค่ะ ดังนั้นค่ะ No Buy สองพันยี่สิบห้า ที่ผู้คนกำลังพูดถึงแล้วก็ทำ challenge อยู่นั้น มีทั้งการออกกฎนะคะ แล้วก็จด list สิ่งที่ต้องไม่ซื้อในปีนี้ เพื่อมาช่วยลดรายจ่ายงดฟุ่มเฟือยค่ะ อย่างเช่น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายตามแฟชั่นนะคะ เครื่องสำอาง ของแต่งบ้าน สกินแคร์ ก็เรียกว่าเป็นเทรนด์ฮิตเพื่อปากท้อง แล้วก็เพื่อความอยู่รอดสำหรับคนในยุคนี้นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่วัยทำงานนะคะ ซึ่งรับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ สวนจากกระแสหลักค่ะ ที่ปกติแล้วคนรุ่นใหม่นะคะมักจะเป็นเป้าของการตลาด เน้นช้อปปิ้งของใหม่ๆตามเทรนด์มากกว่าที่จะเลือกไม่ซื้อหรือว่า no buy และนี่ก็เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยนะคะว่าคนยุคนี้รู้สึกไม่มั่นคง แล้วก็ไม่มั่นใจนะคะสำหรับสภาวะเศรษฐกิจณตอนนี้ค่ะ และสิ่งที่เป็นหลักฐานชัดเจนอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือข้อมูลจากการสำรวจนะคะของ Yahoo Finance Marlis Poll ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละค่ะ ผลสำรวจระดับชาตินะคะไปเจอว่าคนอเมริกันนะคะเพียงแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่พึงพอใจกับตัวเลขเงินออมที่มีอยู่ณตอนนี้ค่ะ แล้วคนที่ร่วมตอบแบบสอบถามนะคะเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ ออมเงินน้อยลงในปีที่ผ่านมา และที่สำคัญนะคะคือคนเกือบครึ่งหนึ่งค่ะ เขาระบุเลยนะคะว่าค่าครองชีพนั้นเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดในการออมเงินค่ะ ครัวเรือนชาวอเมริกันจำนวนมากนะคะ ได้รับผลกระทบเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี อยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสอง และแม้ว่าณตอนนี้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะมีการปรับตัวลงมาแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ทั้งค่าบ้านที่อยู่อาศัยของชำแล้วก็สิ่งจำเป็นอื่นนะคะ ตอนนี้ราคามันก็ยังแพงอยู่ค่ะ คนส่วนใหญ่บอกว่าไม่พอใจกับค่าครองชีพที่สูงลิบลิ่วในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ทุกคนนั้นต้องดิ้นรนค่ะ เพื่อหาเงินมาซื้อของที่จำเป็นค่ะ และในขณะเดียวกัน คือก็ต้องพยายามเก็บตังค์เอาไว้สำหรับอนาคตด้วยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งในสี่ของคนอเมริกันที่ตอบคำถามเท่านั้นค่ะ ที่บอกว่าพวกเขากำลังใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และส่วนใหญ่คนที่บอกว่าสบายเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มของคนที่สูงอายุ หรือว่ากลุ่มของ เบบี้บูมเมอร์ค่ะ ขณะที่คนรุ่นใหม่นะคะ หรือว่ากลุ่ม Gen Z ส่วนใหญ่ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าบิล หรือว่าค่าใช้จ่ายได้เลยแม้แต่เดือนเดียวนะคะ ถ้าหากพวกเขานั้นต้องตกงานทันทีในตอนนี้ แล้วบอกว่าต้องขอความช่วยเหลือทางการเงินในครอบครัวหรือว่าจากเพื่อนเท่านั้นค่ะ ปากท้องต้องรอดค่ะ นี่คือคำนิยามที่ชัดเจนที่สุดนะคะสำหรับชาวอเมริกันณเวลานี้ค่ะ ต้องลดรายจ่ายนะคะ ต้องประหยัดทุกอย่างเพื่อความอยู่รอดนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์ที่คนรุ่นใหม่ทั่วโลกเองก็กำลังทำอยู่เช่นกันค่ะ เพราะว่าณเวลานี้นะคะ เศรษฐกิจต่างๆ อาจจะยังคงเปราะบางอยู่ ถ้าหากไม่ประหยัดก็อาจจะอยู่รอดไม่ได้แล้วค่ะ